อันท่านเปาได้ยินข่าวว่ายูทูบเบอร์ชาวเกาหลีใต้จองกับคนเล่นนี่ดังแฮง
ข้อยก็เคยได้ยินอยู่ได้ยินแต่ข่าวเขาว่า คนที่ชื่อว่าคันเล่นนี่นาคล้ายๆข่อยว่ะ
ท่านเปาคดีพญศรีนี่ได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าเปิดคลิปเสียงออกมาแล้วเด้ครับท่านเปาได้ยินอยู่บ่
จันเจ้าเปิดให้ฟังแล้วได้ยินแต่เสียงมนต์แคนกับลำเพลินวงศกรยังวะ เพิ่นบ่แม่นผู้สาวต้องมาเปิดหยังให้ข่อยฟังจัน
สงสัยจันเจ้านี่เปิดผิดคลิปครับท่านเปา
ก็จังว่านี่ล่ะมันเปิดให้ฟังไหมอีกรอบนึงก็ได้ยินเสียงชัดเจนอัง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 โดละเอมอน
แล้วก็มีหลักฐานคลิปเอ่อจากแชทครับที่เพิ่นแคปออกมาไว้ท่านเปาได้อ่านหรือยังครับ
ก็อ่านแล้วเนาะมันไม่มีเรื่องอย่างเกี่ยวกับการเรียกเก็บเงินดิคือเจ้าบอกว่าขอหนึ่งขีดกับหนึ่งโลจักแม่นหยังดอกมันขายปลาดุกกันว่าจังไดวะ ท่านเป้าครับที่เห็นแบบนั้นมันเป็นโคตรลับตัวครับท่านเป้ามันบ่แม่นภาษาไทยบ้านแถวคุยกันครับ นี่ก็แสดงว่าแม่ค้าตามตลาดนั้นคือเจ้าใส่โคตรลับสมบัติปะโถคือเจ้าคือทันสมัยเถอะวะแต่ว่าข่อยบ่เชื่อได้ว่าพ่อใหญ่ศรีจะเป็นคนผิดอีหลีนั่นน่ะฮะ เอา ท่านเป้าครับหลักฐานแน่นหนานะครับท่านเป้ามีทั้งคลิปเสียงมีตั้งวิดีโอแล้วก็มีทั้งการแชทนะครับท่านเป้าเราเป็นคนดีจังไดครับก็เป็นคนบ่เห็นแก่เงินนะเด้คนปกติถ้ามีเงินห้าแสนอยู่หน้าบ้านเขาบ่ย้อนทิ่มเด้ นี่เราย้อนทิ่มแสดงว่าเราเป็นคนบ่เห็นแก่เงิน อันถ้าเป็นท่านเป้าเลยครับมีคนเอาเงินมาให้ห้าแสนท่านเป้าจะเฮ็ดจังได้ครับ ห่วย นับแรกกูก็สินับก่อนแล้วกูยันบ่ครบห้าแสนแม่ห่วย
ท่านเปาเฮาต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่พี่น้องประชาชนเด้ครับ
เอาก็เป็นตัวอย่างที่ดีประโยชน์ท่านกงสุลข่อยเป็นคนรอบคอบตัวจังเสียเงินห้าแสนมานับโอ้ยท่านกงสุลก็ได้
ท่านเปาพี่น้องบอกว่าพ่อใหญ่ศรีนี่เลาบ่มีอาชีพเด้ครับท่านเปาคิดว่าเลาเฮ็ดอาชีพอิหยังครับท่านเปา
ห่วยอาชีพแรกก็สิบ่แม่นนักร้องสมมุติเราเสียงดีเด้อท่านกงสุลหลังๆมาเราอายุหลายเราร้องบ่ไหวเราก็เลยไปเปิดร้านซักรีดผ้ามั้งข่อยว่าน่ะ
ท่านเปาซุมื้อนี้สังคมเฮาอยู่ยากกว่าแต่ก่อน
ก็จังว่าเนี่ยต้องน้อยข่าวทหารข่าวตำรวจข่าวคู่ข่าวหมอข่าวไทบ้าน
แม่นครับท่านเปาทุกมื้อนี้สำนักข่าวมักตีแต่ข่าวด้านลบของประเทศเจ้าของครับท่านเปามันเป็นญ้อนหยัง
ก็จิตใต้สำนึกคนเฮามันมักฟังแต่ข่าวแนวน่ะมีแต่ข่าวอาชญากรรมตีกันบัดนี้เด็กน้อยเลียนแบบเบิดบ้านเบิดเมืองจักเป็นแนวใด ท่านเป้าครับผมก็รู้สึกว่าท่านเป้านี่เบิ่งข่าวยามเด็กก็จมจะน้ำข่าวครับท่านเป้าบ่แม่นท่านเป้าเพราะไปปัวแล้วบ่ครับ ห่วยท่านนายอำเภอจมน้ำข่าวเว้าน้ำโทรทัศน์มันเป็นเรื่องปกติตัวแต่ถามมื้อใดโทรทัศน์มันเริ่มเว้าน้ำข่อยปั๊บพาข่อยไปปัวรถนั่นบ่แม่นข่อยเป็นบ้าแล้วบ่บาด